สวัสดีค่ะมาพบกับ channel กิติกากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา ทำสิบอันดับสกุชี่ที่ชอบบีบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สิบกันเลยค่ะ โอเคค่ะ อันดับที่สิบนะคะ ก็จะเป็นมินิแซนด์วิชค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่เก้ากันเลยค่ะ อันดับที่เก้านะคะก็จะเป็นฮาเก๋าค่ะ ไปดูอันดับที่แปดกันเลยค่ะ อันดับที่แปดนะคะก็จะเป็น Royal Soft ค่ะ
เราจะไปกันสองคนแล้วทิ้งน้องไว้ได้ไงจ๊ะ
เราไปดูอันดับที่เจ็ดเลยค่ะ อันดับที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะบัน
กับคุณป๋าปายจ้ะ แต่ว่าจ้าไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่หกกันเลยค่ะ อันดับที่หกนะคะก็จะเป็นซาลาเปาค่ะ
แค่นี้เหมือนกันนะจ๊ะ
นี่นะคะเป็นซาลาเปา
ไม่ต้องรักกับเขา
เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่เอิมเท่าไหร่แล้ว อันดับที่ห้ากันเลย เอ้ย อันดับที่ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ห้ากันเลยค่ะ อันดับที่ห้านะคะก็จะเป็นแมวน้ำค่ะ นี่สโลว์นิดๆนะคะ ค่ะเป็นแมวน้ำ หน้าตาน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สี่กันเลยค่ะ อันดับที่สี่นะคะก็จะเป็นมัชเมลโล่เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยว นี่นะคะเป็นมัชเมลโล่น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ จะเอ
พี่ตั้งใจทำที่นี่คะ ค่ะ
นี่นะคะ
อนุญาตจากผู้กองแล้ว พี่ตั้มจะกลับอเมริกาอาทิตย์หน้านี้แหละค่ะ
เราไปดูดูชิ้นที่สามเลยค่ะ อันดับที่สามนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะโดนัท เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สองกันเลยค่ะ อันดับที่สองค่ะก็จะเป็นก้อนเต้าหู้ค่ะ เห็นไหม โอเคค่ะ ไปดูอันดับที่หนึ่งกันเลยค่ะ อันดับที่หนึ่งก็จะเป็นแตงโม เดี๋ยวให้ดูเป็น นี่นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็จบไปนะคะสิบอันดับสกุชี่ที่ชอบบีบนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ